เนาะ5432ครันะจจอบอผมกิจกรรมวันนี้คืออะไระข่าวแล้วข่าวอีกข่าวยิ่งกว่าข่าวอีกข่าวเวอร์ข่าวปังข่าวแบบโอมโคลาสิควันนี้มาในปีกีฬาสีเป็นแบบว่ากิจกรรมแบบว่าก่อนแบบโอลิมปิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโอมโคลก็เลยจัดกิจกรรมเป็นโอมโอโลิมปิกก็ให้ผู้ชมดีมาเจอกับดีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมเล่นกีฬาสนุกๆวันนี้แข่งขันกันแบบสนุกสนานสนุกสนาสนมากครับผมทุกคนก็เพื่อแบบเล่นกันแบบเอาไป็นเอาตายมา ก็งงนิดหน่อยแต่ว่าก็สุดสนุกดีความขาววันนี้มันขาวขนาดไหน,นมันมันยิ่ยักงุณเเออ <laughs> มันก็ขาวบ้างบางเวลายอย่างงี้คือ <laughs> ถ้าโดนแดดเยอะก็ไม่ค่อยขาวแต่ถ้ามีโอโมคลาสเนี่ยขาวแน่นอนผ้าขาว ก็ดีใจครับก็จริงๆเป็นปีที่สองแล้วที่อยู่กับทางโอโมมาครับผมผลิตภัณฑ์โอโมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พีเลือกใช้มาตลอดตั้แต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างนี้แบบชุดนักเกียนต่างๆที่แบบเห็นว่าแบบวยขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทําให้เราได้เจอรักแท้ก็มาจากโอโมเพราะว่าเสื้อเราขาวไงคนก็จะเห็นเราเกี่ยวไหมเกี่ยวได้เกี่ยวได้นอกจากนี้พีมันมีแบบพอประทับใจอะไรอยู่ผลิตภัณฑ์มากครับผมก็ สำหรับโอโมพลสไว้นะครับก็ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็น้วเป็นตัวฮิตของโอโมเลยครับก็ทำให้ผ้าเนี่ยขาวกระจ่างใสนะครับผมและที่สำคัญคือหอมยาวนานถึง4สัปดาห์เข้ากับหน้าฝนช่วงนี้ด้วยเนาะใช่ไมครับใช่สักแล้วมันอับใช่ไหมครับปกติตัวเจอแบบว่าตัวโอโมไปเป็นสูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าไม่อับแน่นอนครับแล้วก็หอมยาวนาน4สัปดาห์แน่นอนครับ ได้ครับผมก็ผากสำหรับเป็นโอโมฟลาสไว้นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางโอโมอีกหลายอย่างเลยนะครับผมเลยก็ฝากนะครับสำหรับโอโมฟลาสไว้ครับตอนนี้ก็ยังมีงานต่อเนื่องได้เจอกรับอ่อยมากครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะบอกว่าเข้าไปซ้อมคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวแล้วะครับผมชีจริงก่อนหน้านี้ก็จะมีการแบบว่ากลับไปออกกําลังกายมาบ้างแล้วก็แบบมีการแบบเรียนนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมมาบ้างครับผมแต่ในช่วงที่เป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยครับผมก็จะเป็นแบบ ทั้งเดือนเลยที่แบบว่จาจะหายไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซ้อมคอนเสิร์ตเราเตรียมความพร้อมในเรื like ่องของสุขภาพยังไงบ้างเพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็หนักจรเราก็เนี่ยแหละครับก็เลยพยายามกลับไปออกกำลังกายด้วยเพราะว่าจริงๆแบบช่วงนี้หน้าฝนด้วยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่ๆหลายๆคนก็ป่วยกันผมนี่ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับไปออกกำลังกายด้วยดีกว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากแล้วมันก็มีแบบใหญ่มากด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราไปแบบเตรียมความพร้อมร่างกายให้มันพร้้อมมมดววยีคาตื่นนเต้อะไรมากึงก่าเด้วยม ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นลุกขังเลยแล้วก็เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดด้วยที่เราที่เคยทำมาผมรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบมันใหม่มากๆแล้วก็เราก็อยากจะทําโชว์ทุกอย่างมาให้ดีที่สุดด้วยอยู่กินจะมาว่าพี่ก็ไม่ได้ไงพี๋ยวเป็นไรก็ยั้งหน้าต้งตารอแับพารพิเศษของเราไหมครับก็มีหลายๆพาร์ทเลยแขกรับเชิญก็พิเศษมากๆด้วยคือเป็นพี่หวานจีพีจีครับอยู่แล้วคนนี้เกาเป็นเออดารา number o ั e ไปแล้วเดือีนี้เลยเปิดเผยเกสใช่ไหมเปิดเผยเกสอ่ะครับผมก็จะมีพีแล้วก็มีกินอันนี้คือเท่าที่เผยได้ที่เผยไม่ได้มีอีกเยอะมากแต่เผยได้คือตอนนี้มีฟิวเกสหนึ่งแล้วก็มีพีหนึ่งเออเอาเอาเป็นว่าดิวเกสเนี่ยมันยากไหมครันมันมันเพราะเขายากเขายากอยู่นะครับจริงๆเราดิวเกสไว้แบบเกือบเกือบสามสิบคนอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง มาเกือคนไม่รู้แต่ว่าเราดูแบบจริงจริงแบบมาประมาณมากกว่าประมาณ30คนครับประมาณนก็คือร้องคนละท่อนร้องคนละคำหนึ่งเพลงร้องหนึ่งคำส่งต่อกันเสร็จละกี่ชั่วโมงคะเนี่ยคอนเสิร์ตวันนี้แปดร้อยกว่าชั่วโมงพูดไปเรื่อยจริงแปดร้อยกว่าชั่วโมงคือชั่วโมงที่แบบเราจัดเตรียมงานเนี่ยโชว์จริงประมาณสี่สิบห้า เทยใช้ก็ประมาณสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยที่สุดอ่ะอย่างล่าสุดขสเขาถูกติดตั้งเกิลคู่มาด้วยในรอบใงไงครับครับก็ฟีดแบ,บ็ค่อนข้างดีครับผมตอนนี้ก็<ม>ขึ้นเทรนด์ใน Spotify ไปแล้วด้วยแล้วก็เอ่อ MV เนี่ยก็ประมาณเกือบจะครึ่งล้านละครึ่งล้านวิวถ้าพูดว่าห้าแสนดูน้อยเขาบอกให้พูดครึ่งล้านครึ่งล้านละี่ใกล้แล้วครับสองวันแล้วครับเอ็มวีก็มีความแบบ กูกัดหลอกพี่เขากัดแขนหนูหรือป้าก็ก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักนี่แหละครับผมจริงๆตัวเพลงมันก็จะสื่อว่าเหมือนต่อให้เราแบบจะแกล้งกันต่อให้เราจะแย่กันต่อให้เราจะทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยทะเลาะกันจริงบ้างไม่จริงบ้างส่วนใหญ่ก็จริงอะไรเงี้ยก็แบบแต่เราก็ยังรักกันเหมือนเดิมไม่รู้เลยพี่หนูไม่เคยหาเรื่องเขาไงอาจจะต้องฝากถามเขาว่าแบบทําไมเขาชอบมาแบบ ส่วนทะเลาะอะไรอย่างงเี้หนูก็ยอมเขาจะแย่อยู่แล้วไพี่นี่เขาก็ปิดแค้นหนูจนหนูเคียวอยูแล้วเนี่ยมันมีโมเมนแบบหัวจอกกันแล้วแบบพูดเล่วแบบเยอกเหมือนใส่เขาจริงๆก็จริงๆก็หยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกันตลอดแหละครับผมนะครับว่าเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาก็น่ารักแเราอยากไปเล่นด้วยแต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยน่ารักแต่บางทีเขาก็น่ารักเลยมีเรื่องแบบอยากใหยอมไหมอยากให้ยอมนะครับไม่มีอะไรอยากให้ อยากให้วิลกินเป็นกาลังใจให้กันละกันดีกว่าช่วงนี้เราสองคนต้องแบบว่าอย่างหนักหน่วงมีทั้งถ่ายภาพยนตร์ด้วยมีทั้งคอนเสิร์ตด้วยก็เป็นกําลังใจให้กันละกันครับราาก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวทางช่วงป,ปลายปีก็จะมีงานต่างประเทศเข้ามีคือจริงจริงมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่มากพี่พี่เหนื่นอยมาก แล้วพี่ก็พี่จะไม่ท้างานละหยกเลิกองงานงั้นเราเสร็จการสัมภาษณ์เลยเพราะว่าพี่ไม่ท้างานก็มีครับพยายามดูแลตัวเองแน่ละครับผมว่าจริงๆแบบพอเรารู้ว่าช่วงไหนเราต้องบินเยอะช่วงไหนเราต้องมีงานที่มันหนักขึ้นอะไรเงี้ยก็จะพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยฉะนนหลังๆก็เข้าออกโรงพยาบาลประจำเพราะรู้สึกว่าแบบเออเราไปเช็คอัพดีกว่าอะไรที่มันไม่ชัวร์อยากปัดกันไว้ก่อนดีกว่าแกมีปัญหาแบบเกี่ยวกับการทำงานหนักๆทีนตัวไม่หลับ ก็มีนะครับมีนอนไม่หลับบ้างเนี่ยบางทีเราต้องตื่นเช้ามากๆแบบงานหกโมงเช้าอย่างเงี้ยเราเข้านอนเราเสร็จงานสี่ทุ่มกลับบ้านอาบน้ํานู่นนี่นั่นก็ก็จะเสร็จก็ประมาณแบบตีหนึ่งละอ่าอีกวันหนึ่งก็ตื่นตีห้าอะไรอะไรก็อาจจะมีบ้างแล้วยิ่งเราพะวงอย่างว่าวินอนแป๊บเดียวเราจะนอนหลับไหมไม่นอนสรุปสรุปก็คตาคานตื่นเลยก็มีครับแต่ว่าช่วงหลังพยายามปรับแบบว่าให้ให้ตัวเองพยายามนอนได้เยอะที่สุด มันก็อะไรที่แบบว่าเราเลื่อนเวลาได้ขยับเวลาได้ก็อยากจะขยับเวลาให้มันแบบว่าดีต่อสุขภาพเราด้วยพะเรารู้สึกว่าเออเราทำงานมาสักพักแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราได้เรียนรู้สิ่งนี้มาแล้วแล้วก็พยายามจะทําทุกๆงานให้ดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าร่างกายเราไปไม่พร้อมอย่างเงี้ยเราไปทํางานเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันก็แบบล้วก็เสียใจเหมือนกันเราอยากให้แบบเราทํางานออกมาให้มันดีที่สุดุงานนี้แต่ก็ยังรักตัวเองก็ว่างอยู่หลายอย่างนะพี่ก็ยังมีแบบอะไร ปีพีการละครละครไปยันน้องอารีค่ะน้องอารีเนี่ะเป็นจุวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นไปช็อตฟิวอะไรน้องเขาก็เจอน้องอาินแล้วน้องอาินเขาวิ่งมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวลองเล่นกับอาินดูอาินก็งงพี่ก็งงน้องเขาคงแบบเหมือนหน้าเหมือนกันนะวันนั้นน่ะเขาก็คงตกใจว่าแบบเขาไม่ได้ทำแล้วพี่เขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากเล่นอะไรเงี้ยเราเอ็นดูเขาผมเราเห็นอารีน่าลักมาแต่แบบโห แรกแรกเกือบเด็กๆเลยวันนี้มีโอกาสได้เจอน้องก็ดีใจมากเราไปช็อตฟิลเด็กๆผ er, ่อนเลยคะเจอลูกๆพี่ๆนานาอะไรเงี้ยเด็กๆบ้างคนแก่บ้างเพื่อนๆบ้างก็เล่นๆด้วยอยากหยอกเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเวลาเจอกันเราก็เราก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแหละเหมือนเหมือนที่เราเล่นๆกับแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนวันนี้ด้วยครับ